อยากได้โชคลาภสุขภาพความสำเร็จให้ไปขอพรที่วัดเจดีย์ซาวหลัง จังหวัดลำปาง เจดีย์ซาวหรือวัดพระเจดีย์ซาวหลัง บ้านวังหม้อ ตำบลต้นธงชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง มีลักษณะเด่น คือมีเจดีย์จำนวน ยี่สิบ องค์ คำว่าซาว แปลว่า ยี่สิบ ในภาษาเหนือ โดยมีเจดีย์องค์ใหญ่ที่สุดอยู่ตรงกลาง และล้อมรอบด้วยเจดีย์องค์เล็กอีก สิบเก้า องค์ เจดีย์เหล่านี้มีศิลปะแบบล้านนาผสมกับศิลปะพม่า และมีความสวยงามด้วยสีทองอร่าม ยอดเจดีย์แต่ละองค์ประดับด้วยฉัตร เชื่อกันว่าภายในเจดีย์แต่ละองค์บรรจุพระเกศาธาตุตามประวัติที่เล่าสืบต่อกันมาว่า หลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน ประมาณ ห้าร้อย ปี ได้มีพระอรหันต์สององค์ จาริกจากประเทศอินเดีย มาพำนักอยู่ที่นี่เพื่อสอนธรรม ได้มีพระยาผู้ครองนครองค์หนึ่งชื่อ พระยามิลิน เกิดความเลื่อมใส จึงขอพระเกศาธาตุหรือเส้นผมจากพระอรหันต์ทั้งสององค์ องค์ละสิบเส้น แล้วก่อเจดีย์บรรจุเกศาธาตุไว้องค์ละเส้น จึงเรียกพระเจดีย์ซาวนับแต่นั้นมา นอกจากนี้ยังมีความเชื่ออีกว่าคนที่ได้เห็นและนับพระเจดีย์ครบถ้วน จะนำมาซึ่งความสำเร็จและโชคลาภ